คลิปนี้เป็นการสอนตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสที่มีซิลิโคนหรือไม่มีซิลิโคนก็ตามก็สามารถตรวจได้ ถือเป็นการตรวจสุขภาพเต้านม ซึ่งสามารถตรวจได้ในผู้หญิงทุกท่านที่มีอายุเกิน ยี่สิบ ขึ้นไปก็สามารถตรวจเต้านมด้วยตัวเองแล้วนะครับ ใช้ สาม นิ้วนะครับ ชี้กลางนางนะครับ โดยใช้ สอง ข้อด้านบนนี้นะครับ สอง ข้อด้านบน เราไม่ได้ใช้ฝ่ามือในการตรวจนะครับ วิธีการก็คือว่า ขั้นตอนที่หนึ่ง เอามือคลำไปรอบๆนะครับ คลำไปรอบๆเป็นก้นหอยนะครับ อ่า คลำไปรอบๆเป็นก้นหอยนะครับ คลำไปรอบๆเป็นก้นหอยนะครับ หรือจะตรวจจากด้านใน ออกไปด้านนอกก็ได้นะครับ พยายามใช้ปลายนิ้วเนี่ยเป็นตัวคลำสัมผัสไปเรื่อยๆนะครับ อ่า คลำไปสัมผัสเรื่อยๆนะครับ หรืออาจจะตรวจจากบนลงล่างก็ได้นะครับ บน นะครับ ลงล่างไล่ไปนะครับบนลงล่างไล่ไปนะครับ โอเค เวลาตรวจจริงๆไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆคลำไปนะครับ ดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า นอกจากตรวจบริเวณเต้านมแล้วเนี่ย เราก็ควรจะตรวจบริเวณต่อมน้ำเหลืองรักแร้ด้วยนะครับ ด้วยการยกแขนด้านที่ต้องการตรวจขึ้นมา ใช้ข้างตรงข้าม เอานิ้วใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆคลำดูนะครับ คลำเข้าไปจนถึงชิดซี่โครงเลยนะครับ ด้านบนก็คือชิดจนถึงปลายหรือเขาเรียกว่า เอเพ็กซ์ ของรักแร้เลยนะครับ ว่ามีก้อนมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า อย่าลืมนะครับ ใช้ปลายนิ้ว สาม นิ้วเหมือนเดิมนะครับ เมื่อตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตรวจบริเวณหัวนมและลานหัวนมว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ทำนิ้วเหมือนเวลาจะบีบเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเราไม่ได้บีบไปตรงหัวนมนะครับ เราเอานิ้วอยู่ตรงลานหัวนมแล้วดันลงไปแล้วบีบเบาๆนะครับ ดันลงไปและบีบเบาๆนะครับ นิดนึงว่ามีสารน้ำมีอะไรผิดปกติออกจากบริเวณหัวนมหรือเปล่านะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการตรวจเต้านมด้านซ้ายแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาตรวจด้านขวาด้วยวิธีการเดียวกัน อย่าลืมนะครับว่าค่อยๆตรวจนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เต้านมข้างหนึ่งอาจจะใช้เวลาในการตรวจประมาณสัก สามถึงห้า นาทีก็ได้นะครับการตรวจนี้ควรทำบริเวณเต้านมแล้วก็รักแร้ด้วยนะครับ ควรตรวจอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เวลาตรวจที่เหมาะสมก็คือหลังจากหมดประจำเดือนแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน เนื่องจากเป็นช่วงที่เต้านมไม่คัดตึงนะครับ ถ้าท่านที่ไม่มีประจำเดือน ก็อาจจะกำหนดวันตรวจ เช่นทุกวันที่หนึ่งของเดือนตรวจไปเป็นต้นครับผม